เจ้าเสือข่านฟ้า ภาษาไทยใหญ่ เจ้าเสือข่านฟ้า ภาษาไทยใต้ คงเจ้าเสือข่านฟ้า หรือเจ้าหลวงเสือข่านฟ้า ทรงเป็นวีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ไทยใหญ่ เพราะทรงรวบรวมรัฐไทยใหญ่ต่างๆที่เป็นอิสระต่อกัน ให้มาเป็นอาณาจักรเดียวกันภายใต้ชื่ออาณาจักรเมืองมาวหลวง ในรัชสมัยนี้ อาณาจักรเมืองมาวหลวงมีอำนาจเกรียงไกรและเจริญรุ่งเรืองที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยใหญ่ ตามพงศาวดารฝ่ายไตกล่าวว่ามีเมืองเล็กที่เป็นส่วนหนึ่งในอาณาจักรหมอกขาวมาวหลวง เจ้าฟ้าผู้ปกครองนามว่า เจ้าหลวงขุนผางคำ เจ้าหลวงไม่มีพระโอรส จึงให้มเหสีและพระสนมบวงสรวงเทพเทวดา เพื่อประทานพระโอรส ครั้นตกกลางดึกได้มีเทพเทวดามาหานางอ่อน ซึ่งเป็นสนมถึงในห้องนอน อยู่มาไม่นานนางอ่อนมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป เจ้าหลวงจึงหวาดระแวงสงสัยว่านางจะลักลอบมีชู้ เมื่อความคลางแคลงใจเพิ่มมากขึ้นจนทนไม่ไหว เจ้าหลวงขุนผางคำจึงขับไล่ให้นางออกจากวัง และยังมีพระราชโองการให้นางต้องเลี้ยงชีพด้วยการขอทาน นางอ่อนเร่ร่อนพเนจรไปจนถึงบ้านกายบ่อเชิงเขาดอยดาว นางได้คลอดลูกแฝด3 คน คือขุนอ้ายงำเมือง ขุนยี่ข่างคำ เสือข่านฟ้า ขุนสามหลวงฟ้าต่อมาไม่นาน ขุนอ้ายงำเมืองวาสนาน้อยมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน ก็มาเสียชีวิตทิ้งสองทั้งสอง ต่อมาแฝดสองพี่น้องเจริญวัยได้ 15-16 ขวบปีเทวดา พระเสื้อเมืองก็ได้มาเข้าฝันบอกให้ไปขุดเอาจุ้ม ตราแผ่นดิน ที่บริเวณหัวไร่ใกล้ที่อยู่ ครั้นได้ตราแผ่นดินมาเก็บไว้ไม่นาน พระมเหสีของเจ้าหลวงขุนผางคำ คือนางอีคำแดงก็สิ้นพระชนลงเมื่อเมืองไร้ ซึ่งพระมเหสีและไม่มีรัชทายาทสืบราชบัลลังก์ พวกขุนนางจึงประชุมตกลงกันแก้ปัญหาด้วยการเชิญสองพระโอรสจากบ้านป่ามาครองเมือง ส่วนพระนาม เสือข่านฟ้า ที่เจ้ายี่ช่างคำได้มานั้นมีเรื่องเล่าว่ามีครั้งหนึ่ง เจ้ายี่ขางคำอยู่ในป่า เคยถูกเสือตะปบจะฆ่าชีวิตเพื่อเป็นเหยื่อ แต่ด้วยบุญญาธิการจึงแคล้วคลาดจากการเสือถูกเสือทำร้าย ได้แต่เพี